สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ลุยชนข่าวช่วง 2 กับผมพุทธอภิวรรณ
ดิฉันชนิดนันท์ปุณณนิธิค่ะ
เราเริ่มต้นกันเลยนะครับสถานการณ์ชายแดนยังคงเป็นเรื่องใหญ่อยู่และล่าสุดกับการปรากฏตัวของรถถังฝั่งเขมรเมื่อวานนี้เราก็เห็นไปแล้วทีหนึ่งและดูเหมือนกับวันนี้ทางฝ่ายความมั่นคงเราก็กำลังโฟกัสแต่ละจุดปรากฏว่าวันนี้จุดสำคัญเลยที่ช่อง8ไปได้ภาพมาเป็นรถถัง3คันเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับให้ดูสักนิดหนึ่งจอดไว้อยู่ในฝั่งกัมพูชาตรงบริเวณภูผีนี่ฮะและดูเหมือนกับครั้งนี้น่าจะเป็นภาพชัดที่สุดคือก่อนหน้านี้เราทราบใช่ไหมครับว่าจะซ่อนอยู่ตามพุ่มไม้
ค่ะ ค่ะ
แต่ครั้งนี้คุณผู้ชมครับปรากฏว่าจอดอยู่ตรงแถวแถวภูผีซึ่งตรงโซนภูผีหลายท่านคงรู้แล้วอาณาเขตก็คือศรีสะเกษและนี่คือรถถังคันที่1ถูกไหมครับเมย์
ค่ะ
และต่อมา เดี๋ยวจะให้ดูคันที่2ต่อมาเลยครับ
ก็จะเห็นชัดขึ้นมานะคะ
นี่ ขอขึ้นบาประเด็นหน่อยนะฮะอันนี้มาเป็นประเด็นสำคัญด้วยอันนี้มันไม่ซ่อนใต้ต้นไม้แล้วมั้งเมย์
ใช่ค่ะไม่ใช่ใต้ต้นไม้ค่ะแล้วก็ไม่ใช่บนเขาด้วยแต่ว่าลักษณะของเขาก็ยังจะมีเอาผ้ามาคลุมด้านบนรถถังนะคะแต่สิ่งที่เห็นชัดเจนก็คือปากกระบอกปืนที่ยื่นออกมานั่นเองค่ะแล้วก็มีการระบุว่าปากกระบอกปืนทิศทางที่หันมาก็คือหันเข้ามาฝั่งของประเทศไทยนี่เองค่ะ เนี่ยมีอีกภาพหนึ่ง
นี่คันที่2ถูกไหมครับ
ค่ะ
ต่อมา
มีภาพที่3นะคะ เปิดมีทั้งหมด3ภาพค่ะซึ่งจะเห็นนี่มุมต่างๆค่ะ
นี่ และนี่คือคันที่ 3อย่างที่บอกปากกระบอกจะหันเข้ามาหาเราใช่ไหม
ค่ะ ปากกระบอกหันมาเข้ามาหาประเทศไทยค่ะ ซึ่งทั้งหมดที่คุณผู้ชมเห็น3ภาพนี้เป็นภาพใกล้ๆของรถถังแต่ถ้าดูภาพที่เป็นจุดซ่อนรถถังค่ะเราจะเห็นบนยอดภูผีฝ่ายความมั่นคงให้ข้อมูลบอกว่าเห็นจุดซ่อนรถถัง2จุดอยู่บนภูผีด้วยนะคะในภาพเราจะไม่เห็นรถถังเพราะว่าถูกซ่อนไว้แต่ว่าฝ่ายความมั่นคงเขาซูมเข้าไปเขาจะเห็นนะคะว่ามีจุดซ่อนรถถังค่ะอยู่บนยอดภูผีด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้เป็นภาพที่อยู่ด้านล่าง ที่มีการซูมเข้าไปและเห็นชัดๆแต่ถ้าอยู่บนยอดค่ะมีอีกภาพหนึ่งนะคะ ที่ฝ่ายความมั่นคงให้ข้อมูลมาค่ะว่ามีบนยอดภูผีที่แอบซ่อนอยู่ในต้นไม้ด้วยเช่นเดียวกัน
เพราะ แสดงว่าจุดนี้อาจได้ภาพไหมครับ โดยเบื้องต้นนี่เอาขึ้นมาเทียบเคียงกับรถถังเมื่อกี้ค้างเอาไว้เลยก็ได้นะครับเพราะจะได้เห็น
นี่ค่ะ
เขาเรียกว่าเป็นภาพเปรียบเทียบและเดี๋ยวประมวลภาพ1 2 3ไล่มานะฮะทางขวามือรถถังทั้งหมด3ภาพกับจุดที่เราจะให้ดูแบบระยะไกลก็คือบนภูผีที่มีการซ่อนรถถังเอาไว้ซึ่งถ้าเราดูไกลๆเนี่ยคือจะไม่เห็นเลยถูกไหมฮะเพราะต้นไม้เนี่ยมันจะบังไว้หมดแต่เข้าใจได้ว่าฝ่ายความมั่นคงเขาก็มีวิธีการที่จะแกะหาว่ารถถังของเขมรที่อยู่บนภูผีเนี่ยนะฮะอยู่ตรงไหนอะไรยังไงคุณผู้ชมฮะนี่เพราะฉะนั้นก็คือจุดนี้ก็คือจุดที่ซ่อนรถถังขณะเดียวกันเนี่ยวันนี้ความเคลื่อนไหว
ค่ะ
ของทางฝั่งศรีสะเกษคุณผู้ชมครับมันก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เพราะ ล่าสุดเนี่ยอีกจุดหนึ่งก็คือแถวโซนช่องตาเท่า
ค่ะ
นี่คือรถถังนะฮะแถวโซนภูผีศรีสะเกษช่องตาเท่าก็ศรีสะเกษอีกเหมือนกันเดี๋ยวลองดูความเคลื่อนไหวฮะว่าเกิดอะไรขึ้นที่ฝั่งเขมร
ค่ะ นี่ค่ะ
นี่ฮะ
จะเห็นรถยนต์ของทหารกัมพูชาค่ะขับมาบนเส้นทางถนนคอนกรีตนะคะซึ่งเส้นทางนี้ขับออกมาจากฐานตชด.ของกัมพูชาค่ะเพื่อจะขึ้นไปที่ฐานทหารแห่งหนึ่งนะคะซึ่งเป็นจุดที่อยู่ในจุดสิ้นสุดถนนคอนกรีตนี่เองค่ะซึ่งก็อยู่ฝั่งที่เผชิญหน้ากับช่องตาเท่าของประเทศไทยนี่จะเห็นรถคันหนึ่งค่ะขึ้นไปเป็นรถเก๋งคันสีขาว1คันนะคะ นี่เป็นภาพที่เราได้มาค่ะ หลังจากนั้นนะคะนอกจากคลิปนี้แล้วค่ะ ก็ยังมีคลิปที่2นะคะ ซึ่งคลิปที่2ค่ะจะเห็นมอเตอร์ไซค์ของทหารกัมพูชา1คันแล้วก็มีทหารขับนะคะขับออกจากฐานทหารแห่งหนึ่งพื้นที่ใกล้กับช่องตาเท่าเหมือนกันค่ะ นี่มีทั้งรถเก๋งมีทั้งรถมอเตอร์ไซค์ที่ขับขึ้นถนนคอนกรีตแห่งนี้ค่ะ นี่คลิปที่2นะคะ คลิปตัวต่อไปค่ะนี่ก็จะเห็นรถมอเตอร์ไซค์ของทหารกัมพูชาอันนี้นั่งมา2นายค่ะไปเสริมกำลังที่ฐานทหารแห่งหนึ่งใกล้ๆกับช่องตาเท่าของศรีสะเกษด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
เพราะฉะนั้นความเคลื่อนไหวเดี๋ยวขอ เพราะฉะนั้นตอนแรกคือภูผีถูกไหมฮะรถถังและช่องตะเท่าก็คือทางด้านของการเคลื่อนไหวของกำลังตชด.ของฝั่งกัมพูชาเขานี่ฮะต่อมานี่เราประมวลให้ดูเลยนะฮะว่าเขาเคลื่อนไหวอะไรยังไงต่อมาหลักฐานใหม่อีกอันหนึ่งก็คือการเสริมกำลังแถวพระวิหาร
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
หลายท่านก็รู้แล้วก็โซนศรีสะเกษอีก
ใช่ค่ะ
โดยล่าสุดฝ่ายความมั่นคงเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะพบว่ากัมพูชาเคลื่อนรถบรรทุกเข้ามา10 คันนะฮะยังหมู่บ้านของทหารองครักษ์พิทักษ์ฮุนเซนหรือที่เราเรียกกันว่า BHQ เดี๋ยวลองให้ดูภาพสักนิดหนึ่งโดยรถบรรทุกทั้ง10 คันนี้ คาดการว่ามีการซุกอาวุธถูกไหมครับเมย์เข้ามาในพื้นที่รอบปราสาทพระวิหารอย่างที่บอกเลยก็คือพื้นที่หมู่บ้าน
ใช่ค่ะ
BHQ จะอยู่ในจังหวัดพระวิหารโดยจะอยู่ก่อนขึ้นไปยังปราสาทพระวิหารเนื่องจากตรงจุดนี้ทหารกัมพูชาตรึงกำลังเอาไว้โดยรอบทีมข่าวของเราได้หลักฐานมาเนี่ยนะครับคือทั้งเป็นภาพนิ่งที่ให้เห็นว่าตอนนี้มีการเคลื่อนรถเดี๋ยวคู่กันกับภาพที่2เลยก็ได้ครับเป็นคลิปหลักฐานที่ติดอยู่กับฝั่งเราคือศรีสะเกษจะเห็นไฟของกลุ่มคนและรถถังเคลื่อนเข้ามาประชิดชายแดนช่วงกลางคืนนี่ ซ้ายมือคือถ่ายแบบภาพนิ่งระยะไกล
ค่ะ
ขวามือคือใช้กล้องที่ส่องช่วงตอนกลางคืนเราก็จะเห็นว่าเขามีการเอารถถังเข้ามาในพื้นที่จริงๆแต่ถามว่าแล้วเรากังวลไหมคือมุมหนึ่งเนี่ยเข้าใจว่าไทยเรียกว่าเตรียมรับดีกว่าเพราะถ้าดูภาพตอนกลางคืนหลายท่านบอกเอ๊ะแล้วจะมั่นใจได้ยังไงว่าถ้าสมมุติเขาเกิดเปิดฉากเราจะรู้พิกัดไหมเดี๋ยวขอภาพต่อมาเอาแบบเต็มจอเลยนะ
ค่ะ
เอากลับมาตรงนี้ก่อนก็ได้ เพราะกำลังจะบอกว่าแบบกลางวัน เราเห็นหมดเลยว่ากองกำลังของ
ค่ะ
BHQ ใช่ไหม
ค่ะ
อยู่ตรงไหนเปิดภาพตอนกลางวันหน่อยที่บอกว่าเป็นคลิปหมู่บ้าน BHQ กว่า100หลังคาเรือนใช่ไหมครับนี่
เนี่ยค่ะที่เห็นเป็นหลังคาเนี่ยก็เป็นระบุว่าเป็นหมู่บ้านของ BHQ กองกำลังพิทักษ์ฮุนเซนที่มาอยู่แนวหน้าบริเวณปราสาทพระวิหารนะคะตรงนี้เป็นจุดที่ก่อนทางขึ้นปราสาทพระวิหารนั่นเองค่ะก็
จริงๆแล้วควรจะชี้ลูกศรมาสักนิดหนึ่งเลยนะฮะ ก็คือหลังสีส้มๆเนี่ยแหละถูกไหมฮะเมย์
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะเป็นร้อยหลังคาเรือนเลยค่ะ
นี่ฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือการจะบอกว่าเป็นจุดสำคัญที่เราสามารถส่องเห็นพิกัดของเขาได้หมดถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
นี่ คือหลายหลังมาก
เป็นร้อยเลยค่ะ
โดยเบื้องต้นเนี่ยเปิดภาพคู่กับรถถังหน่อยครับ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะฮะ จริงๆเนี่ยนัตตี้เนี่ยเขาอุตส่าห์ซูมมาให้แล้วก็ชี้ลูกศรมามีไหมเดี๋ยวลองชี้ลูกศรกลับมาที่บ้านหน่อยเนี่ยนะฮะ เพราะกำลังจะบอกว่าที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย ไปชี้ลูกศรมาให้เสร็จด้วยนะฮะ โดยเห็นบอกว่านับจำนวนเนี่ยหลายสิบหลังเลยนะเม
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีการคาดการณ์ว่าในแต่ละจุดเนี่ยน่าจะมีเรื่องของอาวุธเตรียมเอาไว้หมดแล้วถูกไหมฮะ
ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยวันนี้เอาตรงหมู่บ้านตรงนี้ก่อนเลยก็คือกองกำลังของ BHQ เราได้คุยกับอดีตทหารพรานก็คือคุณอดิเรก คุณอดิเรกบอกว่าทางกัมพูชาขนอาวุธมาจริงๆโดยเฉพาะตรงหมู่บ้านทหาร BHQ เพราะมันจะตรึงอยู่กับแนวพระวิหารโดยออกมาเปิดเผยว่ากัมพูชาเนี่ยเขามีหน่วยรบของเขาซึ่งตรงจุดนี้จะเหมือนกับเป็นหมู่บ้านจัดสรรนี่ฮะแบบนี้เลย โดยเบื้องต้นเนี่ยเจ้าตัวเองเนี่ยยังไม่ต้องขึ้นหน้าพี่เขาก็ได้ครับขึ้นภาพตอนกลางคืนที่เคลื่อนรถถังคู่กับตอนกลางวันและเดี๋ยวได้ภาพชี้ลูกศรมาเสร็จสับแล้วเดี๋ยวเอามาประกอบหน่อยเพราะเขาบอกว่าเขาเห็นทั้งตอนกลางคืน
ค่ะ
ว่ามันมีการเคลื่อนมาโซนนี้คือตอนกลางวันและยังไงต่อครับเมย์
ซึ่งตรงนี้นะคะเขาบอกว่าหมู่บ้านจัดสรรที่ว่านี่นะคะก็เห็นเป็นร้อยหลังคาเรือนแล้วก็เห็นว่าทางหน่วย BHQ เขามีการสืบกำลังกันแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้วนะคะตรงนั้นค่ะยอมรับว่ารู้สึกว่าพี่อดิเรกบอกกังวลใจเหมือนกันกับการที่ทหาร BHQ เขาเสริมกำลังกลัวจะมีการปะทะกันอีกค่ะโดยที่เราไม่รู้ตัวและถ้าเขายิงมาจากพระวิหารอันนี้ก็ต้องถือว่าเราเสียเปรียบเพราะว่าเราอยู่พื้นที่ด้านล่างและเราก็ยิงขึ้นไปด้านบนไม่ได้เพราะเขาเอาปราสาทพระวิหารเป็นโล่กำบังนั่นเองค่ะ
เพราะฉะนั้นแสดงว่าเติมอาวุธกันตอนกลางคืน
ค่ะ
ลดเข้ากลางคืนส่วนกลางวันเนี่ยทำเป็นเหมือนกับไม่มีอะไรเคลื่อนไหวแต่จะขยับตอนดึกนี่ฮะอย่างหลักฐานตอนดึกลองฟังเสียงทางด้านของคุณอดิเรกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวคุณอดิเรกต้องเป็นเสียงหนึ่งก่อนนะเรื่อง BHQ ก่อนนะ
ถ้าเป็นขนมาคือไอ้ตรงนั้นจะเป็นฐานที่เขาทำให้ทหารอยู่มันจะเป็นคล้ายๆบ้านจัดสรร มันถ้ามองไปมันจะเป็นคล้ายบ้านจัดสรรบ้านเราเลยล่ะมองไปมันจะ สีเดียวกันแล้วก็รูปลักษณ์บ้านก็เหมือนกันมันจะเป็นหมู่เป็นหมู่อย่างนั้น ชาวบ้านทุกวันนี้ก็กังวลใจ อย่างเมื่อคืนวานนี่ ภูมิสลอนหมู่13นี่ออกไปเยอะ ออกจากบ้านไปเยอะ เพราะว่าวันที่18ใช่ไหมวันที่18ที่เขาว่าจะมีการปะทะอะไรกันนะ หมู่13เขาจะออกเยอะ พอออกไปนอนที่ ตลาดที่กันทะลัก มันจะยิงเรื่อยๆแต่มันจะไม่ไอ้นี่มันจะยิงแบบยิงก่อกวนนะ ยิงแบบไม่ให้ ไอ้นี่มันก่อกวนให้เรา มันจะแบบ อยู่ๆมันก็ยิง พอเสียงปืนดังมันก็เงียบไปถ้าเราตอบโต้ไป อย่างนี้มันก็เงียบไปมันจะไม่ไอ้นี่ ที่อยู่ส่วนมากก็ เขาวิหาร จะอยู่เยอะเขาวิหารแล้วก็ ตรงกูมุยจะเป็นหมู่บ้าน
กูมุยนี่คือตรงไหนครับ
กูมุยคือ
แถวภูมิศาสตร์ไหนครับ
ตรงข้ามกับไอ้ห้วยตามาเรียนี่แหละ
คุณผู้ชมครับกลับมาตรงนี้ฮะแล้ววันนี้เองพี่เขาวิเคราะห์ไว้3ช่วงช่วงต่อมาคือช่องตะเท่าที่เราเห็นทหารเขมรเนี่ยแล้วก็เห็นแนวถนนถูกไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่มีการทำถนนเสริมกันขึ้นมาบนเขาอย่างช่องตะเท่าเองเนี่ยเขาบอกว่านี่คือถนนคอนกรีตซึ่งทางเขมรสร้างตั้งแต่ปี54เป็นถนนมาบรรจบเนี่ยคุณผู้ชมฮะเพื่อมันเหมือนกับว่าเขารอจะเปิดด่านซึ่งถ้าเปิดด่านอะถ้าพูดกันเรื่องการค้ามันก็จะสะดวกในการเดินทางแต่ขณะเดียวกันก็ตรงนั้น ไม่รู้ขายอะไรกันเนี่ยนะฮะเพราะของเขานี่มีแต่ป่าเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะหรือมันอาจจะมีคาสิโนเกิดขึ้นหรือเปล่า
ใช่เขาก็
อันนี้เราก็ยังไม่รู้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่แต่ขณะเดียวกันเนี่ยถามว่าถ้าตรงจุด ช่องตะเท่าจะโจมตีเราได้ไหมเขาบอกเอาจริงเท่าที่เขาสังเกตเนี่ยนะเขาบอกบ้านเรือนคนเนี่ยมันมีน้อยมากถูกไหมเมย์ประมาณแค่10กว่าหลังตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะคนเขมรจะเรียกกันว่าฐานเถียงตาหงสมัยก่อนเนี่ยผมเคยไปเตะตะกร้อกับพวกกัมพูชาแต่ปัจจุบันเนี่ยกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญเพราะทางกัมพูชาเนี่ยเขายึดตรงนี้แล้วสามารถจะกระจายกำลังไปยังที่อื่นๆได้จึงมีการทำถนนเสริมเข้ามา
ค่ะ
แสดงว่าถ้าสมมติจุดข้างเคียงกับ
ช่องตะเท่า
ช่องตะเท่าโดนตีก็แสดงว่ามีถนนที่จะเคลื่อนย้ายต่อกำลังต่อไปได้หรือกำลังเสริมเข้ามาเพราะเห็นบอกว่าตรงนี้จะเชื่อมต่อไปยังสัตตโสมคุณผู้ชมฮะไม่ต้องไปจำอะไรมากก็คือโซนศรีสะเกษทั้งหมดเลยแหละเพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้มีปัญหาถนนมีพร้อมในการเสริมกำลังเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วลองฟังเสียงคุณอดิเรกนะฮะที่กำลังวิเคราะห์ว่าจุดนี้กลายเป็นจุดยุทธศาสตร์ทำถนนเพื่อเสริมกำลังเวลาจะเกิดปัญหาในอนาคต
ตัวนี้ทำมานานแล้วครับตั้งแต่ เราเปิดการค้านู่น ที่แรกว่าจะทำมาเปิดเพื่อเปิดเป็นจุด ผ่านแดนเป็นจุดการค้านะเพื่อการค้าอะไรคล้ายๆช่องอันม้านั่นแหละ ก็ทำมาเหมือนกับช่องอันม้า ทีนี้ทางทหารไม่ให้เปิด
เพราะว่าอะไรพ่อ
เพราะว่า มันเป็น จุดที่ซับซ้อนไง มันใกล้เราแล้วก็ถ้าเปิดตรงนั้นมวยแดงก็ไม่มีคุณค่าคุณก็จะไม่ขึ้นไปข้างบนนะคุณก็จะแห่ไปเที่ยวไปซื้อของอะไรตรงนั้น เขาก็เลยไม่ให้เปิด
ทำไมทางกัมพูชาเขาถึงมีความพยายามอยากจะเปิดด่านเหมือนทำถนนมารอเรามาบรรจบกับเราอะไรอย่างเงี้ยพ่อเพื่อจะอะไรครับ
คงจะหลายอย่างเพื่อจะมาทำแบบ เปิดเป็นบ่อนเป็นอะไรให้เราให้คนลงไปเล่นนะ คงจะเป็นแบบ
อันนี้น่าจะเป็นช่วงสำคัญเพราะว่าด่านเราจะอยู่ตรงนี้ถูกไหมฮะถ้าเปิดออกไปปุ๊บเนี่ยแต่ยังไม่มีคาสิโนเพราะฉะนั้นเขาก็เลยจะเปลี่ยนจากคาสิโนตอนนี้ที่ยังไม่มีเป็นการสามารถเติมกำลังเข้ามาได้ด้วยถนนสุดท้ายเลยภาพรถถังครับเมื่อกี้นี้เราก็เลยถามชาวบ้านก็คือว่าอย่างรถถังที่เราเห็นเนี่ยนะฮะก็คือตรงภูผี3คันหลักฐานใหม่ไอ้จุดนี้คืออะไรปรากฏว่า
ค่ะ
ทางด้านคุณอดิเรกเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะเขาก็บอกว่าในจุดของรถถังเขาประเมินไหมครับเมย์
เขาบอกว่ารถถังที่อยู่บนภูผีนี้ค่อนข้างน่าเป็นห่วงค่ะเพราะว่าพื้นที่ภูผีเป็นภูเขาที่อยู่ตรงข้ามเขาสัตตโสมของฝั่งไทยเขาสัตตโสมเนี่ยก็จะเป็นเขาที่สูงนะคะที่เล็งไปทางปราสาทพระวิหารได้เหมือนกันและพื้นที่ภูผีก็มีข่าวว่ารถถังกองกัมพูชาหลายคันมาจอดซ่อนเอาไว้ในป่านะคะอีกจุดอันตรายก็คือในถ้ำค่ะเพราะว่าถ้ำบริเวณภูผีนั้นเป็นช่องหน้าผาหันเข้ามาฝั่งกัมพูชาตอนปะทะกันคุณอดิเรกพี่อดิเรกบอกว่าทหารกัมพูชาก็ไปหลบในถ้ำหลายร้อยคน
คุณผู้ชมดูนะฮะภูผีกับช่องตาเท่าเมื่อกี้ที่กำลังพูดผังเข้ามาแล้วนะฮะภูผีกับช่องตาเท่า
ค่ะ
และเขาสัตตโสมมันคือโซนเดียวกันเลยที่อยู่กระจุกเดียวกันคุณผู้ชมเห็นในผังนะฮะเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้มันเคลื่อนไหวพร้อมกันหมดแล้วทั้งสัตตโสมภูผีช่องตาเท่าและพี่เขาว่ายังไงต่อเพราะตอนนี้รถถังก็คือตรงจุดก็คือ
ภูผีคือพี่อดิเรกเนี่ยบอกค่อนข้างน่าเป็นห่วงเพราะว่าตรงภูผีมันจะมีซอกมีถ้ำแล้วตอนที่ปะทะกันเนี่ยทหารเขมรเขาก็ไปหลบอยู่ในถ้ำเป็นร้อยคน พี่อดิเรกก็เลยคิดว่าตอนนี้เขาอาจจะปรับปรุงถ้ำจนสามารถเอารถถังเอาอาวุธยุทโธปกรณ์ไปซ่อนในถ้ำได้หรือเปล่าและช่วงที่มีการรบกันสมัยนู้นนะคะเขมรแดงฮุนเซนก็เคยไปหลบอยู่ในถ้ำภูผีมาแล้วด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
อ๋อ
มันจะมีถ้ำเหมือนกันกับไอ้นี่เลยเหมือนกันกับภูมะเขือเลยมันจะมีถ้ำใหญ่ จุคนได้เป็นร้อย แล้วก็มีไอ้แต่ก่อนนี่ เห็นพวกแก่ๆ ในกองร้อยแกพูดให้ฟังว่า ไอ้ฮุนเซนยังเคยเข้าไปหลบเลยในถ้ำตัวนี้นี่
อ๋อถ้ำใต้ล่างภูผีเหรอครับ
ครับมันจะมีถ้ำแล้วก็บนภูผีมันจะเป็นแบบ ชะง่อนหินเยอะนะมันจะมีหลืบหินมีอะไรเยอะ มันยากต่อการที่ถ้าเรา ไอ้นี่จริงๆนี่มันจะที่ซ่อนหลบที่หลบซ่อนเขาจะเยอะ
คือนอกจากป่าที่เขาอาจจะซ่อนบางคันแล้วในพ่อคิดว่ารถถังเนี่ยสามารถเข้าไปซ่อนในถ้ำพวกนั้นได้ไหมมันใหญ่ขนาดนั้นไหม
ถ้าเขาปรับปรุงมันก็เข้าได้ เพราะว่าแต่ก่อน เรายังไม่ได้ไปเอาดินออกมันจะเป็น หินชะง่อนหินข้างบนแล้วถ้า
คุณผู้ชมครับแล้ววันนี้พอทั้งหมด3จุดเลยเนี่ยก็คือทั้งภูผีช่องตาเท่าใช่ไหมครับเมย์
ค่ะ ใช่
แล้วก็อะไรอันหนึ่งนะเมื่อกี้
พระวิหารค่ะ
พระวิหาร3จุดใหญ่คือศรีสะเกษทั้งหมดเลยล่าสุดวันนี้ปลัดกลาโหมลงพื้นที่นะฮะ
ค่ะ
มันก็เลยมีนัยยะว่าเอ๊ะเขาขยับทั้งรถถังขยับทั้งกองกำลังหรือแม้แต่กองกำลัง BHQ ของเขาเคลื่อนตอนดึกทหารไทยเราอย่างท่านปลัดกลาโหมลงพื้นที่เห็นบอกว่าคือจะให้บันทึกภาพตอนฮอลง บ่าย 3ใช่ไหม
ค่ะ
ทางด้านพลเอกธราพงษ์มะระคำนะครับคุณผู้ชมฮะเดินทางมาด้วยเฮลิคอปเตอร์แล้วก็มายังโรงเรียนภูมิสลอนวิทยาเพื่อที่จะมาให้กำลังใจทางด้านของทหารซึ่งอยู่ตรงภูมะเขือก็ศรีสะเกษอีกถูกไหมครับเมย์
ใช่ค่ะ
โซนศรีสะเกษนี่เป็นอะไรที่ต้องจับตาดูจริงๆเห็นบอกว่าท่านไม่ได้ให้สัมภาษณ์เลยนะแต่ว่าจะมีภาพนิ่งตอนที่ท่านไป ติดตามสถานการณ์จุดต่างๆเพราะเห็นบอกว่าปลัดเองเนี่ยก็คือท่านพลเอกธราพงศ์ท่านเองเนี่ยนอกจากจะมาที่ภูมะเขือแล้วกำหนดของท่านเนี่ยจะไปทั้งสุรินทร์ไปทั้งอุบลนะครับคุณผู้ชมฮะแล้วก็จะไปดูความเรียบร้อยตามจุดต่างๆรวมถึงวันนี้เห็นบอกอ๋อนี่ไปดูหมดเลย
ค่ะ
แสดงว่าประเมินกำลังก่อน สังเกตไหมว่าตอนนี้ระดับ ทางแม่ทัพภาค 2ซึ่งท่านก็อยู่ในพื้นที่อยู่แล้วและปลัดก็ลงวันนี้แล้วก็ไปโซนอีสานทั้งหมด รวมถึงไปเยี่ยมทหารที่ขาขาดด้วยใช่ไหมครับเมย์
ใช่ค่ะไปที่อุบลราชธานีด้วยเช่นเดียวกันค่ะก็เป็นกำหนดการในการลงพื้นที่ของปลัดกระทรวงกลาโหมนะคะพลเอกธราพงศ์ค่ะ
นี่ฮะ คือวันนี้ก็จะได้เห็นความเคลื่อนไหวว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นพอภาพนี่น้องทหารที่ขาขาดรายที่7ใช่ไหมเมย์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะรายที่7ค่ะจ่าสิบเอกเทิดศักดิ์นั่นเองนะคะแล้วอย่างตอนไปที่สุรินทร์ค่ะท่านก็ไปที่ปราสาทตาเมือนธมนะคะแล้วก็ไปที่กองกำลังสุรนารีที่จังหวัดสุรินทร์แล้วหลังจากนั้นเดินทางไปที่ศรีสะเกษก็คือที่ภูมะเขือนะคะแล้วก็ไปที่โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์อุบล
นี่ และ การมาครั้งนี้ของระดับ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็แน่นอนถ้าเราลองประมวลให้ดูนะฮะว่าโซนศรีสะเกษตอนนี้ชายแดนอาวุธมันถูกตรึงกันเข้ามาเนี่ยนะฮะหลายจุดด้วยกันถูกไหมเมย์
ค่ะ
นี่อย่างที่เราประมวลให้ดูเลยเนี่ยนะครับเพราะถ้าใครได้ติดตามภาพข่าวจากทางช่อง8คือตอนนี้ภูผีก็มีรถถังซัมแต่เนี่ยก็คือก่อนหน้านี้ก็เติมรถถังเข้ามาถูกไหมฮะช่องตะเท่าก็คือเข้าใจว่าขนอาวุธอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้นี่เลยแล้วก็วัดแก้วก็คือแถวพระวิหารอันนี้ก็รถถังเท่ากับว่าโซนรอบศรีสะเกษ
ค่ะ
รถถังเขมรเนี่ยประจำทุกจุดประจำกันทุกจุด